มันจะมีจอยสติ๊กเนี่ย
อืม
มันจะมีปรับคิวขึ้นลงอย่างนี้ได้
อ๋อ
อันนี้อุ่นมือ
ไหนอุ่นมือ
ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องอุ่น
มีมีดีดตัวปะ
อะไรนะ
ไม่ได้ขี่เครื่องบิน ดีตัวอะไรล่ะ
ไป ประมาณนี้
เอาแรงสุด
เอาแรงสุดใช่ไหม
ใช่
ถ้าถ้าตอนนี้ต้องใส่ขายาวป่ะ
อะไรนะ
ถ้าตอนนี้ต้องใส่ขายาวป่ะ
ถ้าซ้อนคันนี้นะ เนี่ยอยู่เลย
อืม
ไม่ได้มองถึงไหนเลยนึกว่าซ้อนคันนี้ โอเคสตาร์ทแล้วเนาะได้
ไป มาครับ มาวันนี้มาลอง TMAX ตัวใหม่ของทาง YAMAHA นะ เบาะเต็มตูดจัด ผมชอบนี่มากเลย เข็ม นี่เป็นกิจกรรมของทาง YAMAHA นะ Friday Night แต่คันเร่งแอบหน่วงๆนิดนึงอะ ก็เดี๋ยวมาลองจับ feeling ดูรถ Big Scooter ของทาง YAMAHA เนาะ แต่รู้สึกตอนนี้คือสบายมาก ความรู้สึกอะ ก็ทางกิจกรรมของแบบนี้ของ YAMAHA Friday นั้นจะจัดทุกศุกร์ ที่ผมรู้มานะ ศุกร์สิ้นเดือน แต่ก็ไปติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจเนาะ เขาก็จะบอกอยู่ว่าไปที่ไหนอะไรเงี้ย สบายจัด จริงด้วย เบรกเบรกเบรก อาร์ เจ็ด
แซงผมนะ
ฮะ
อย่าแซงผมนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> ไม่ต้องกลัวดับครับ ขึ้นเนินสะพานนี้ สบายมาก โอเคมอง สู่ถนน โลดแล่น เออ ชอบ display จังเลยอะ เข็มอะ อ่ะนะพอเราขี่แต่รถเกียร์ใช่ไหมเนี่ย เท้าก็จะหาเบรกอย่างเดียว แต่ผมว่าขี่สบายนะ เดี๋ยวลองขับดูนะ เอาเรื่อง ขี่ง่าย นั่งสบายมากเลยประเด็น อืม พลิกรถ ดีผมว่ามันดีในแบบมันควบคุมง่ายครับ ขี่แล้วก็ คือมันเป็นรถด้วยความเป็นสกูตเตอร์เนาะมันไม่เหมือนรถ พวก เอ็น เอ อย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูอ่ะรถติดๆนะ TMAX มันจะค่อนข้างใหญ่ๆใช่ไหม ดูมันจะมุดยากไหม ส่วนเรื่องความสูงคือผมเป็นคนสูงอยู่แล้วไงก็เลยไม่ค่อยมีปัญหา ในจุดจุดนี้นะ ระวังรถจ้าระวังรถ มาเชลไปนู่นแล้ว ก็สไตล์สกูตเตอร์นะมัน ขี่ง่าย คือดูเทคโนโลยีที่เขาให้มาแบบมันเป็นสกูตเตอร์อีกเลเวลหนึ่งนะแบบ อีกคลาสหนึ่งอ่ะ ไฟแดงหยุดจ้า ดูหน้าจงหน้าจอ ใหญ่กว่าโทรศัพท์ผมอีก สบาย มาตรฐานยามาฮ่านะพอเราขี่แช่แล้วนะอีโคก็จะขึ้นประหยัดน้ำมัน หลบให้พี่วินออกไปก่อน ขี่ง่ายบอกดี ก็มีหลายรุ่นให้เลือกนะครับใครอยากลองก็ มาลองได้นะติดตามได้ทางแฟนเพจเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเชลดูแลต่อ อืม อึ๊บ โอเค อืมอืม นะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบก็วันนี้ก็ขอบคุณครับลาไปก่อนสวัสดีครับผม